การปลูกอัญชันเป็นอาชีพหนึ่งในชุมชนบ้านรงระนะครับ ซึ่งเกษตรกรก็นิยมปลูกอัญชัน นี่คือ อัญชันลักษณะปลูกก็จะเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็มีราวไม้ไผ่ให้เป็นล็อกๆเป็นตอนๆมีพื้นที่เข้าไปเก็บผลผลิตนะครับ นี่คือต้นอัญชันในระยะของการขยาย แรกๆนะฮะการปลูกต้นกล้า ก็นี่ครับ สำหรับอัญชันในระยะแรกที่กำลัง ปลูกใหม่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ก็จะมี เส้น เชือกนะครับ เชือกไนล่อนสีขาวๆ พันเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้อัญชันเติบโต ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ อัญชันจัดเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลไม้เลื้อย นะครับ ราคาอัญชันก็ค่อนข้างดี แต่ว่า ในช่วงฤดูฝนก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ในการ ทำให้อัญชันแห้ง เพราะว่า อัญชันนั้นนิยม ปลูกเพื่อ เก็บเอาดอกอัญชันไปตากแห้งนะครับ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 300 แล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะครับสำหรับช่วงนี้อาจจะเป็นแนวโน้มราคา ขาขึ้นนะครับ เพราะเป็นช่วงฤดูฝนทำให้ อัญชันตากแห้งทำได้ค่อนข้างยาก นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร ในการปลูกอัญชันนะครับ ก็วิถีของคนปลูกอัญชันนะครับ ตื่นเช้าก็ จะเก็บอัญชันทุกๆเช้า เก็บดอกอัญชันแต่ละล็อกแต่ละแปลง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างราคาอัญชันช่วงนี้
ช่วงนี้ราคาตกจ้ะ
ปกติราคาเท่าไหร่ครับ
เริ่มเลข300 บาท
ตากแห้งใช่ไหมครับ
ต่างแห้งเลยจ้ะ
อ๋อ300ตอนนี้เป็นยังไงครับ ราคาเหลือเท่าไหร่
ช่วงนี้ราคาตกมากครึ่งต่อครึ่งเหลือ150
150
จ้ะ
วิธีการก็คือตื่นเช้าต้องเก็บแบบนี้ทุกวันใช่ไหม
ใช่จ้ะ เก็บทุกวันแบบนี้
เก็บดอกแบบไหนครับ หรือทุกดอกเลย
เก็บทุกดอก
โอ้
เก็บแต่ดอกบาน
เก็บนี่นะฮะเก็บใส่ตะกร้าแบบนี้
ตื่นเช้า จ้ะ
เสร็จจากขั้นตอนนี้ไปทำอะไรต่อครับ
ไปตาก
ไปตากแห้ง ตากกี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งวันครึ่ง
1 วันครึ่ง
โอ้จาก1 โลดอกสด1 โลเหลือกี่ขีด พอแห้งไปแล้ว
1 โลเหลือ1 ขีด
โลหนึ่งหรือไม่
ถ้าดอกสด1 โลก็จะได้อยู่ที่1
จะถึงหนึ่งไหม
ขีดแห้ง
1 ขีด
ได้อยู่
ก็ถือว่าลดเยอะเนาะ
ลดเยอะ
นี่นะครับ ดอกอัญชันก็ถือว่าสวยนะครับ ให้ดอกสีม่วงนี่นะครับ ก็เดิน มาเก็บตามช่องตามล็อกที่เว้น งานเก็บดอกอัญชันเป็นงานหนักหรืองานเบาครับ
งานเบาค่ะ
เบาใช่ไหม วันหนึ่งเราเริ่ม กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้า เราจะให้เสร็จเร็วก็จะตื่นขึ้นมาประมาณตี 5ก็จะเริ่มเก็บแล้ว
ตี 5
ถ้าไม่มีฝนนะ
จากตี 5 ถึงกี่โมงครับ
ช่วงนี้ก็จะเก็บ ช่วงตี 5ถึง 11 โมงก็เสร็จ
ได้กิโลตี 5ถึง 11 โมง
ก็อยู่ประมาณ7 ขีด 6 ขีดประมาณนี้แหละ
6 ขีด 7ขีด ถ้าเป็นตากแห้งล่ะ
ถ้าตากแห้งนั่นแหละ
อ๋อได้เป็นตากแห้ง7ขีด
ใช่
ก็ได้ประมาณวันละเกือบ300 บาทสิ ถ้าราคาดี
ก็ถ้าราคาดีก็ได้อยู่
ราคาสูงสุดเท่าไหร่ครับที่เคยได้
แต่ก่อน ก็จะได้อยู่ที่300แต่ช่วงนี้ราคาลดลงเหลืออยู่150 บาท
150 บาทก็จะได้ค่าเฉลี่ยประมาณวันละ
วันละ70 บาท80 บาทประมาณนี้บางทีก็90
70 บาทแล้วดอกอัญชันเนี่ยออกดอกทุกวันไหมครับ
ออกทุกวัน
ออกทุกวันก็คือได้เก็บทุกวันเลยใช่ไหม
ได้เก็บทุกวัน
โอ้ แล้วระยะการปลูกอัญชันเราปลูกนานขนาดไหนครับ
ก็ ช่วงที่จะได้เก็บใช่ไหมหรือว่า
ช่วงตั้งแต่ต้นเลย
ก็ประมาณ25 วันก็ได้เก็บ
โอ้ปลูก25 วันได้เก็บ
ได้เก็บเริ่มดอกแล้วเริ่มดอก
แล้วพอ ออกดอกแล้วเก็บไปนานอีกนานไหม
เป็นปี ปี2 ปี
2 ปีแล้วก็รื้อใช่ไหม
ถ้าเราจะรื้อ
ถ้ามันหมดอายุนี่มันหน้าตายังไงครับมันแก่
ถ้าหมดอายุมันก็จะค่อย
มันเฉา
เหี่ยวแล้วก็จะเหลือง
อ๋อมันออกสีเหลืองเราก็ต้องรื้อปลูกใหม่
หรือปลูกใหม่หรือไม่ก็ตัดทิ้งแล้วให้มันขึ้นใหม่
แต่ทำสาวใช่ไหมทำสาวให้ขึ้นใหม่
ใช่
โอ้แล้ว ปกติกี่ปีได้รื้อครับ
ประมาณ2 ปี
2 ปีรื้อทีหนึ่ง แล้วที่บ้านของเราเราเริ่มปลูกอัญชันมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยหลายปีแล้ว2-3 ปี4 ปีละมั้ง
2-3 ปีอ๋อ อาชีพนี้เป็นยังไงครับ
รู้สึกว่าอาชีพนี้ดี
ดี
เป็นอาชีพเสริมหลังจากเราทำนาเราก็ได้เก็บ
อ๋อได้เก็บ
หรือไม่เราก็เก็บตลอด เวลา
ตลาดเป็นยังไงตันไหม
ตลาดไม่ตันเพราะว่าส่งต่างประเทศ
เหรอครับโอ้แสดงว่าอาชีพนี้น่าสนใจมาก
มันเป็นงานของ
นี่ตรงนี้นี่ ป้ากิ่งต้องทำ อัญชันด้วยนี่ในรั้วนี่
คิดว่าจะทำอยู่แต่ยังช่วงนี้ยังไม่ว่าง
เนี่ยถ้าทำเป็นแนวรั้วเนาะ ในฐานะที่บ้านเราเป็นบ้านอัญชันฮะ
คนก็เข้าไม่ได้เนาะ คนก็เข้าไม่ได้
ก็เป็นรั้วอัญชันสวยไงครับนี่ก็ขายไอเดียเนาะขายความคิดให้ทำเป็นตัวอย่างนะ
นั่นแหละ ค่ะของคนสูงอายุ
อาชีพผู้สูงวัยก็ทำได้เนาะ
โอ้ยเด็กเล็กเด็กน้อยก็ทำได้เก็บได้งานนี้มันงานเบา
งานเบา
เบามาก
งานเบา
งานเบา
รายได้ดี
งานอดิเรกของผู้เฒ่าผู้สูงอายุ
แล้วเราขายกี่รอบถึงจะได้ขาย ใน15 วันได้ขายไหม
สมมติว่าถ้าเราจะขายถ้าวันหนึ่งบางคนเขาก็ได้โลหนึ่งเนาะ
วันหนึ่งวัน1 โล
1 วัน 1 โลอย่างแม่อายะก็ได้อยู่วันละ โลกว่าเพราะว่าเขาปลูกเยอะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่ง ของป้านี่ก็จะขาย2 วัน 3 วัน 3 วันก็จะขายครั้งหนึ่ง4 วัน
3 วันได้กี่บาท
ก็ถ้า3 วันก็จะได้อยู่ที่โลครึ่ง
3 วัน
โลครึ่ง
150
ใช่ โลละ150
3 วัน 150
3 วันก็ 3 วันก็จะได้อยู่ที่200 กว่าบาท เพราะว่าโล150ก็ได้3 วันจะได้โลครึ่ง
3 วัน200เนาะถ้าช่วงราคาดีก็600เลยสิ
600
600 700เนาะก็ถือว่า ขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตลาดนะครับสำหรับดอกอัญชันแต่ว่า ดูเหมือนอาชีพนี้จะ
เป็นอาชีพนี้จะดีรู้สึกว่าดี
ติดจะอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
เพราะว่าบ้านเราก็ฝึกทดสอบมาหลายอาชีพ
ถ้าเราได้วันละโลถ้าเราได้วันละโลก็อยู่ได้
ทดสอบมาหลายอาชีพแล้วอาชีพนี้น่าจะโอเค
วันละโล 2 โล อาชีพนี้รู้สึกว่าดีมาก ดีกว่าอาชีพอื่น อย่างอาชีพทอผ้าน่ะไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าเกิด เลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วเอาอาชีพนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
อาชีพทอผ้ามันหนัก
เหรอ
อาชีพนี้มันเป็นงานเบา เราเก็บตอนไหนก็ได้เก็บได้ตลอดทั้งวัน
เก็บตอนไหนก็ได้ไม่เก็บก็ได้ใช่ไหม
เก็บได้ตลอดทั้งวัน
นี่นะครับก็ถือว่ามาเล่าเรื่องราว อาชีพ การสร้างรายได้จากการปลูกอัญชันนะครับที่ชุมชนบ้านรงระก็ เป็นอาชีพที่มีรายได้ทั้งปีเนาะ
ใช่
ไม่เลือกฤดูเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลือกฤดู
นะฮะก็อัญชันก็ให้ดอกทุกวัน
แต่ถ้าน้ำท่วมไม่ได้น้ำท่วมมันก็ตายทิ้งหมด
ต้องปลูกที่สูงใช่ไหมครับ
ไม่ต้องการน้ำเยอะ
นี่นะฮะเอาละครับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ